แล้วคนอินเดียทุกคนไม่ใช่คนสกปรกอะค่ะ มันจะเป็นพวกคนที่เขาเข้าไม่ถึง ซึ่งมันน่าเห็นใจและน่าสงสารมากกว่าที่เราจะไปเหยียดเขาว่าแบบว่าโอ้สกปรกจังอะไรจังอะไรอย่างเงี้ย ชื่อขิมค่ะ พัทมนต์ กาญจนพันธ์ ตอนนี้ทำเพจชื่อว่าตามติดชีวิตอินเดีย แล้วก็มีหนังสือตามติดชีวิตอินเดีย2เล่ม เป็นเรื่องราวเล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ตอนที่ไปเรียนที่อินเดียค่ะ ขิมว่าขิมเป็นคนแบบว่าง่ายๆ เป็นคนยังไงก็ได้ไงคะ เหมือนจับขิมไปวางตรงไหนขิมก็อยู่ได้ เอาอะไรมาให้กินก็อยู่ได้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยปฏิเสธอะไร แบบใครให้ลองทำอะไรก็ทำ ใครจะชวนไปไหนก็ไปเงี้ย ค่อนข้างเรียกว่าไงหาทำ ชอบหานู่นหานี่ทำตลอดเวลา แบบเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันก็มีหลายสาเหตุไออันดับแรกเลยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายไงค่ะ เพราะว่าที่อินเดียมันแบบทุกๆอย่างมันถูกกว่าที่ไทย มันเลยรู้สึกเหมือนเราได้ไปเรียนเมืองนอกในราคาที่มันเหมือนเท่าไทยหรือบาง ตอนไปเรียนที่มหาลัยเนี่ยคือเขากินอาหารด้วยมือกัน แต่มันเป็นแบบข้าวสวยกับน้ำแกง แล้วมันไม่มีช้อนให้ คือมันเป็นเรื่องที่ขิมช็อกก็คือหาช้อนในโรงอาหารมหาลัยไม่ได้เลย แล้วก็คนอินเดียเขาชอบถาม เขาจะแบบมีความอยากรู้อยากเห็นอยากจะรู้เรื่องของเรา แล้วเขาจะไม่เก็บไว้ในใจอะสมมติขิมทำผมสีแปลกๆเนี่ยนี่ผมสีนี้เกิดมาสีนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย แต่เขาจะไม่รู้สึกว่านี่คือการละเมิดอะไรทั้งสิ้น เหมือนมีเรื่องติดขัดในใจอยากจะถามก็ถามออกมาให้มันสบายใจ มันเป็นเหมือนเรื่องปกติของคนที่นั่นอะไร อันแรกเลยก็คือขิมจะไม่ค่อยตัดสินคนที่ภายนอกอีกต่อไป เหมือนขิมได้เรียนรู้การที่จะต้องรู้จักคนคนนั้นที่ตัวตนก่อนจริงๆมากกว่า แล้วก็คนเรามันไม่ได้เหมือนกับดี 100% หรือชั่ว 100% คนอินเดียทำให้ขิมได้ข้อคิดในตรงนี้ว่าเราต้องมองคนแบบภาพรวมมองเขาให้ทุกมิติอะไรอย่างเงี้ยข้อคิดอีกอันนึงน่าจะเป็นการเปิดรับอะไรใหม่ๆ ไม่ค่อยปฏิเสธอะไรแล้วเปิดรับกับสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เราได้เรียนรู้หรือได้เจอตัวตนของเราค้นพบอะไรใหม่ๆในชีวิต จริงๆ คนไทยจะชอบมองคนอินเดียว่าคนอินเดียสกปรกขี้โกง ซึ่งมันก็มีอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดคนอินเดียที่ไม่ขี้โกงและมีน้ำใจก็มี แล้วคนอินเดียทุกคนไม่ใช่คนสกปรกอะค่ะ มันจะเป็นพวกคนที่เขาเข้าไม่ถึง พวกที่โดนความเหลื่อมล้ำและวรรณะกดทับมากกว่า มีแค่ไม่ถึง 50% ที่มีห้องน้ำในบ้าน นอกนั้นเขาจะเหมือนแบบห้องน้ำชุมชนหรือออกมาขับถ่ายข้างทางอะไรอย่างเงี้ย เราถึงมองว่าเขาสกปรก เพราะว่าเขาเข้าไม่ถึง ซึ่งมันน่าเห็นใจและน่าสงสารมากกว่าที่เราจะไปเหยียดเขาว่าแบบว่าโอ้สกปรกจังค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคน คนอินเดียเพื่อนขิมที่เขาแบบสะอาดสะอาดตัวหอมๆอะไรเงี้ยก็มีเยอะแยะ ขิมว่าความเป็นตัวเองมันคือการที่เราทำอะไรแบบอย่างมั่นใจสนิทใจแล้วก็ทำออกมาจากใจ ขิมคิดว่าความเป็นตัวเองมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องเป็นอะไรแบบใดแบบหนึ่งอย่างเดียวตลอดไป เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เพราะคนเราเติบโตแล้วก็เรียนรู้ตลอดเวลา ถ้าเราคิดอยากจะทำอะไรก็อยากจะให้ลงมือทำไปเลย ถึงเราทำแล้วมันจะไม่ชอบมันจะไม่ใช่อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้จากความไม่ใช่ตรงนั้นดีกว่าที่เราจะไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลย มันจะไม่ได้เกิดการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงอะไรเลยในชีวิตชีวิตมันก็จะเป็นเหมือนเส้นตรงๆ ไม่ได้เป็นกราฟขึ้นลง ไม่ได้สนุกไม่ได้ผิดหวังไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเนี่ยขิมว่าเราลองทำไปก่อน แล้วถ้ามันจะผิดจะพลาดมันก็เป็นการเรียนรู้การเติบโตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ